ไปแล้วครับผมไปแล้วนะครับนั่น ปล่อยมันไปหาแม่ครับผม เสียตูดมันท่านสิเลี้ยงครับ ผมครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ครับปุ่นไปแล้วไปแล้ว แม่มันอ่อนครับผมประมาณอาทิตย์นึงครับผมคิดว่า ผมคิดประมาณนี้แหละอาทิตย์นึง ไปไปไป หาแมงเด้อ ไปแล้วครับผมไปแล้ว ป้าหน่อยไปแล้วครับป้าหน่อย ไปแล้ว เอาละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ผมจะจอบเบิ้งครับมันเป็นอะไร ไปแล้วครับไปแล้ว สวัสดีครับผม พอกันตอนซ้อมครับเนาะ มือนี้พามาอย่างบวงครับผม แต่บัดได้ของดีครับผมไม่ของดีครับ ได้แบบ สิ่งที่พนาขาดฝันครับผม เดี๋ยวผมเสียเบิ้งครับเด้อ เห็นมั้ยเนาะกล้องก็ได้ สูงพอบ่ นี่ครับผม เห็นบ่ ฟานน้อยครับผมกวางน้อยครับผม กวางดาว ผมมายามบวงครับผม ผมเลยพ่อมัน นี่ครับ ห้อง เดี๋ยวสิปล่อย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  แป๊บนึงขอถ่ายคลิปแป๊บนึงเด้อ <laughs> นี่ครับผม กวางดาวครับผมบ้านเฮากับมันภาษาไทยเอิ้นกวางดาวเนาะแต่บ้านเฮากับภาษาอีสานกับฟ้านล่ะครับ ตีนกับงัวเลยครับผมตีมันนะเห็นไหมครับกุ้งทองมันก็เป็นงัวเลยครับ ประมาณจักเดือนถ้าถึงเดือนครับคิดว่านี่ประมาณ อาทิตย์นึงนะครับนี่มันออกมานี่ พอดี ผมลงมายามบวงครับเนาะพ่อแม่มันครับ มานี่ผมนึกว่ามัน ผมนึกว่ามันถือบวงผมเลยลงมาเบิ้ง มานี่ มันแม่นครับผมมันพาลูกมาหากิน หลังจากที่บ้านผมเห็นขึ้นอยู่ฟังโอ้ยยุงหลายแท้ โอ้ ยุงปลาหลายครับผมหลังจากที่บ้านครับผมเห็นมันนั่นอยู่ฟังนี่ครับผม ครับเสียงแม่มัน เสียงแม่มันย่างบ่ หลังจากที่ผมมาอยากบองมันฟังนี่ครับผมพอมัน เดี๋ยว มื้อนี้ผมจะ มื้อแรงครับผม โอ้ยยุ่งอะไร มื้อแรงครับผมมื้อแรงผมจะกู้บงให้หมดเลย ผมอยากมันถือกเนาะครับเนาะ ผมย้ำถือแม่มันครับ เดี๋ยวที่ตัวมันครับที่ตัวลงมันผมจะกู้บวงเลยครับผม นี่แหละครับผมฟันนะบ้านเฮาเอิ้นฟันภาษาไทยเอิ้นกวางดาวครับนี่มีไล่จุดดาวครับผม นะฮะครับผมเนี่ย วนอยู่อะไร มันตื่นครับผมแต่ว่าเห็นผมที่แรกมันมาเรียนดิ เห็นผมที่แรกนี่ยืนซ้องครับแต่ว่าตัวสั้นดิดมันย่านมันเลยบ่ มันย่านครับมันย่าน เบิ่งครับ แต่หักแห้งครับผม เดี๋ยวผมสิปล่อยมันไปหม่องเก่าครับผมให้แม่มาเอิ้นเอา ผมสิเอาไปหม่องเก่าครับหม่องที่ผมจับมันได้ละ มันเห็นผมมันก็บ่ย่านเนาะ มันก็อยู่ซื่ออยู่ครับผม นี่แหละครับ ผู้ใดเห็นก็จะด่ามาครับเด้อผมสิปล่อยมันอยู่ผมว่าขามันดอกผมสิตัวมัน แต่หักแห้งครับบังนะเห็นหนาสโลอยู่ ถ้ามันเลี้ยงได้ผมเลี้ยงนี่ครับนี่หันบ่เลี้ยงตัวแม่มันนี่ผมเลี้ยงตัวแม่มัน ผมมาคิดว่าประมาณอาทิตย์นึงครับเนี่ยที่มันออกมานี่ นี่ครับ งามครับผม เดี๋ยวผมสิปล่อยมันครับเด้อ เดี๋ยวผมสิปล่อยมัน แค่ตัวมันครับ มันครับมันห้องอะไร เดี๋ยวผมสิปล่อยครับ ให้ผมสิปล่อยมันออก ยุงไล่อะไรครับผมโอ้ เอาละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับผมมาฝากมาให้เบิ้งครับผม บกิบขาวครับผมในตัวมัน ยุงไล่อะไรครับโอ้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม อย่าด่ามานะครับเด้อผมจะปล่อยมัน เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ้งตอนผมปล่อยมันพร้อม เอาละครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับ ฟันของผมฟัน ตัวน้อยผมสิปล่อยนะครับเด้อสิปล่อยอย่าด่ามานะครับผมปล่อยมันเด้อ ผมสิปล่อยมันถ้าหากว่าครับเบิ้ง <laughs> เบิ้งกล้องดู ผมสิปล่อยมันครับผมเห็นอยู่หลังตรงนั้น เดี๋ยวแม่มันสิถามหาเดี๋ยวแม่มันสิ ห้วยครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยมันครับเด้อ ถ้าหากครับผม ยิ้ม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 เห็นไหมนี่ นี่ครับเพิ่นเบิ้งกล้องแล้ว ผมสิปล่อยมันครับผม เดี๋ยว ผมสิปล่อยนะครับเด้อบัดนี้ ผมสิปล่อยไปหาแม่มันครับผมจับได้ย่งนี่แหละครับย่งนี่แหละ มันจะไปยังไงมัน เดี๋ยวผมคิดว่าแม่มันก็สิถามหาดอกว่า ผมคิดว่าแม่มันก็สิอยู่แถวนี้แหละครับคิดว่า ขั้นไปใช้ดอก เดี๋ยวผมสิจอบเบิ้งแป๊บนึงครับผม ผมเสียเบิ้งแป๊บนึงว่า แม่มันสิมาเอาบ่ผมสิขึ้นไป ทางหลังโรงงาน ครับผมผมจะปล่อยนะครับเด้อ ไป ไป แล่น ผมไปแล่น ไป เดี๋ยวผมสิไปจอบเบิ้งครับผมมันสิไปยังไงของมัน แป๊บนึงครับผม ไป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  ไปหาแมงนะไป นี่ครับผมไปแล้ว ครับผมจะไปจอบเบิ้งข้างหลังครับผม